ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ผ่าน 5 ข้อนี้ได้เงิน 600 บาท 700 บาท 800 บาท 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหมได้เท่าไหร่ ใครที่ผ่าน 5 ข้อนี้ครับ คุณจะได้เงินผู้สูงอายุ ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นี้มาดูไปพร้อมกันว่าจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่ได้เงินตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่าน คุณก็จะไม่ได้เงินในส่วนตรงนี้ นั่นเองครับ มาดูกันครับ ว่าข้อที่ 1 ก็คือคุณจะต้องอายุ 60 ปีขึ้นไป นะ อายุ 60 ปีขึ้นไปในที่นี้ก็คือ 60 61 62 63 64 65 66 67 68 อะไรได้หมดเลย ก็คือเลื่อนขึ้นไปเรื่อย60 70 80 90 อะไรอย่างเงี้ย คือจัดว่า 60 ปีขึ้นไปหมดนะครับ เพียงคุณอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะ เรียกได้ว่าผ่านข้อที่ 1 แล้วนั่นเองครับ ข้อที่ 2 คุณจะต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินของเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อย เพราะเงินที่จะให้ในครั้งนี้ คือเงิน สำหรับผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณจะไม่ได้เงินในส่วนตรงนี้ครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อย และพอลงทะเบียนเสร็จคุณถึงจะได้เงินตรงนี้นั่นเองครับ ไม่ลงทะเบียนก็ไม่ได้เงินนั่นเอง ต้องลงทะเบียนถึงจะได้เงินครับ ก็คือในส่วนข้อที่2ครับ ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อที่2ครับ ต่อไปข้อที่3ก็คือต้องเคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสได้มากขึ้น หากคุณไม่เคยได้เดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็มีโอกาสได้นะ เพราะว่าคุณอาจจะผลเพิ่งจะประกาศแล้วก็เพิ่งจะได้นะครับ โดยการรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยก็ในแต่ละเดือนเนี่ยทุกครั้งก็จะได้เดือนวันที่10ของทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันติดเสาร์อาทิตย์ติดอะไรพวกนี้ก็จะลดหลั่นเข้ามาเร็วขึ้นนะครับ อย่างเช่นในของเดือนกุมภาพันธ์นี้เร็วขึ้นเป็นวันที่9กุมภาพันธ์นะครับ เกิดเนื่องมาจาก ปกติแล้วต้องให้วันที่10แต่วันที่10เนี่ยก็ตรงกับไม่ใช่คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ครับวันที่10ก็จะตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับ อย่างเช่นวันที่10ของกุมภาพันธ์นะครับ ก็ปึ๊บ วันที่10ตรงกับวันเสาร์นะครับ ก็เลยให้เงินเป็นวันที่9ซึ่งวันที่9ครับก็คือ เป็น วันศุกร์นั่นเองนะครับ พอเป็นอย่างนี้แล้วก็เลยทำให้สามารถโอนเงินในวันที่9ได้นั่นเองครับ นี่ก็คือเงินที่จะเข้าให้กับคุณ ก็จะเป็นตามนี้แต่ทีนี้เนี่ยนี่คือข้อที่3สำหรับคนที่เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็จะได้ยังไม่หมดต้องผ่านข้อที่4ด้วยคือต้องเป็นผู้สูงอายุที่ยังคง มีชีวิตอยู่นะครับยังคงร่างกายแข็งแรงนะครับถ้าอยากจะได้เงินอย่างต่อเนื่องก็ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงนะต้องอยู่กันกับลูกหลานเป็นนานๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ยังคงมีชีวิตอยู่เพราะถ้าเกิดว่าหากมีการเสียชีวิตนะครับก็จะ อดรับเงินในส่วนของเดือนนั้นๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตในระหว่างก่อนจะถึงวันที่9นะครับเช่น 1-8 เนี่ย ในช่วงเวลานั้นนะครับยังสามารถรับเงินของเดือนนั้นได้ก็คือของเดือนกุมภาพันธ์ได้ ก็อย่างไรก็ตามครับถ้ามีการเสียชีวิตกะทันหันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถยื่นลายรับรองอะไรกับทาง บอกคือหามีหลักฐานอะไรพวกนี้ไว้นะครับเพื่อจะไปรับ เงินตรงส่วนตรงนี้ได้ตามรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยกรณีผู้สูงอายุเสียชีวิตลงเสียชีวิตตั้งแต่วันที่1จนถึงวันกำหนดจ่ายเงินนะครับ ให้ติดต่อกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นได้นะครับดำเนินการจ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินแสดงเจตจำนงเป็นลายลักษณ์อักษร รับเงินแทน ก็มีพยานรับรองอย่างน้อย2คน ก็มีการแจกจ่ายให้กับทายาทครับเงินตรงส่วนนี้โอเคนะครับ นี่ข้อ4แล้วข้อสำคัญต่อมาก็คือข้อที่5ข้อที่5ครับจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตามอายุ จะไม่ได้ทุกคนแบบ ทุกคนได้ 1,000 นี้ไม่ใช่นะครับจะเป็นตามอายุเช่น ก็คือ67ปีเนี่ยได้600ไม่ถึง70ก็ได้600 72ปีได้700 85ปีเนี่ยได้800 91ปีก็ได้ 1,000 โดยจะได้เงินตามอายุดังนี้นะครับเบี้ยผู้สูงอายุ จะเป็นตามนี้เลย อายุ 60-69 ปีได้600ก็คือ60 61 62 63 64 65 6 7 68 69 600 70ถึง79ก็ได้700ก็70 71 72 73 74 75 76 77 78 79ได้700หมดแล้วก็80ถึง89ได้800 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89ได้800นะครับแล้วก็90ปีขึ้นไป ได้ 1,000 ก็90ปีไล่ไปเรื่อยเลยครับไปถึง100กว่าปี ผู้สูงอายุท่านใดที่อายุถึงตรงนั้นนะครับก็ยังคงได้รับตรงนี้อยู่ เป็น เบี้ยผู้สูงอายุนะครับก็เหมือนสวัสดิการที่รัฐช่วยเหลือในส่วนตรงนี้นั่นเองครับ ตรงนี้ นี่ก็คือเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผมบอก2567ก็จะได้ในวันศุกร์ที่9กุมภาพันธ์2567นี้นั่นเองครับ โดยตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเป็นผู้สูงอายุหรือคุณเนี่ยเป็นลูกหลานนะครับดูให้ผู้สูงอายุที่บ้านท่านแล้วไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีการลงทะเบียนไอ้ตัวนี้ด้วยเหรอโครงการอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับบอกกับทุกท่านเลยว่าคุณสามารถทำการลงทะเบียนได้ล่าสุดผมมีทำคลิปอธิบายในส่วนตรงนี้ครับว่าจะลงทะเบียนทำอย่างไรทำได้แบบไหนทำได้ที่ไหนบ้างเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้คุณสามารถไปดูได้แล้วก็ไปทำตามได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญต่อคุณมากๆเลยนั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะว่าจะต้องมีกี่ข้อนะครับถึงจะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องผ่าน5ข้อแหละ นะครับแต่ต้องผ่านอะไรบ้างอีกครั้งหนึ่งข้อที่1ครับต้องอายุ60ปีขึ้นไป ข้อ2ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย ข้อ3เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับ แล้วก็ข้อ4ครับเป็นผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุที่ยังคงมีชีวิตอยู่นั่นเอง และก็ข้อ5จำนวนเงินที่ได้ได้ตามอายุที่ผมบอกไปนะครับ60ถึง69ได้600 70ถึง79ได้700 80ถึง89ได้800 90ปีขึ้นไปได้ 1,000 จะเป็นเรท ตามนี้อย่าง แน่นอนนะครับแล้วก็เงินตรงนี้เนี่ยสำหรับผู้สูงอายุ ในเดือนมีนายังคงได้รับเงินอีกนะครับก็คือวันที่11 12 13มีนาเนี่ยก็จะมีการได้เงินนะครับ ซึ่งได้กัน300เลยจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าก็ดูได้หลังวิดีโอนี้นะครับสำหรับกลุ่มนี้ เพราะว่ามันจะต้องมีในส่วนที่จะต้องมีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนั้นนะครับนี่ก็คือข้อมูลที่นำมาฝากกับทุกท่านนะครับฟังคลิปนี้แล้วยังสงสัยในประเด็นไหนในส่วนของโครงการอะไรครับพิมพ์มาสอบถามกันได้อย่างตลอดเลยผมพร้อมจะทำคลิปอัปเดตทำคลิปที่คุณต้องการที่คุณอยากรู้มาเพิ่มเติมเสริมให้กับคุณ ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเลยนะครับ การเงินพวกนี้เนี่ยก็จะมีได้อย่างต่อเนื่องอย่าลืมนะใครยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุรับเงินตรงนี้นะครับสูงสุดคือ 1,000 บาทก็ให้รีบลงทะเบียนด่วนเลยวิธีการลงทะเบียนไม่ต้องห่วงผมใส่ไว้ให้หลังวิดีโอนี้นะครับไปทำตามในคลิปนั้นได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่ตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปรักษาสุขภาพมากๆครับ